บันทึกการฝึก last set เซตสุดท้าย การรับโหลดของหัวไหล่แขนขวา2ครั้ง กำลังดีเต็มที่3มุมมองขวาดูการพับศอก Position set ขาซ้ายไม่เตะ ใช้ขาขวาเตะ ไม่เกิด โมเมนต์คู่ควบ torque คู่ควบของการหมุน เกิดนั่นแหละแต่เกิดน้อยมาก ครั้งที่สอง ซ้ายเปิดขวาเตะช้อน ให้เป็นจังหวะไปด้วยกัน position set โอเคได้ ครั้งสาม ไปด้วยกันซ้ายก่อนซ้ายนำนิด ไม่เกิด ซ้าย ไม่ใช้ขวาช้อน โอเค เพราะฉะนั้น ซ้ายไม่ค่อยช่วยขวาช้อนช่วย ก็จะมาฟอร์มนี้ โอเคจาก ท่านี้ก็จะย้ายมา ฟอร์มนี้ การดูการพัฒนาถ้าซ้ายช่วยจากนี้ ก็จะหมุน ขอมา อันนี้เป็น12นาฬิกาอันนี้6หัวถ้าซ้ายช่วยหัวน่าจะอยู่ที่เลข1แล้วขาไปที่เลข7เอาแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวหัวเลข2ขาเลข8โอเคเป้าประสงค์ในครั้งหน้า หัวไปเลข1ขาไปเลข7โอเค ครั้งที่4เกินโหลด แต่แขนยังไม่รู้สึกอะไร แต่เซตไว้เดี๋ยวตอนเย็นฝึกไม่ได้ฝึกไม่ไหว โอเคพอ โอเค ครั้งสุดท้าย Position set โอเค ดูตำแหน่ง อันนี้6เห็นไหม ส่งมาแล้วเนี่ย หัวไปประมาณเกือบถึงเลข1หรือเลข1นั่นแหละ ขานี่7กับ8นั่นคือซ้ายเดี๋ยวพัฒนาการส่งแรงให้ แบบนี้แล้วก็ นี่ โอเคจบบันทึกการสอนและฝึกสวัสดีครับ